เธอคือนางมโนรา หนึ่งในเทพธิดาจากฟ้า ที่ถูกส่งลงมาอาบน้ำที่สนามอโนดา พร้อมกับหมู่อัปสรอีกสิบเอ็ดนางที่ลงมาพร้อมกัน แต่ในวันที่สายลมเงียบสงบ มีชายผู้หนึ่งชื่อพรานกุมาร แอบมองดูในเงาไม้ เขาวางกับดักไว้ล่วงหน้า เพราะรู้ว่านางมโนราจะถอดปีกออก ก่อนนางอัปสรนางอื่นเสมอ เมื่อปีกหาย นางก็ไม่อาจกลับฟ้าได้อีก นางถูกพรานกุมารพากลับไปยังเมืองของเขา ถูกบอกว่า นั่นคือบุพเพสันนิวาส พรานกุมารถูกเรียกว่า ชายผู้คว้าเทพธิดาที่สวยงดงามมาเป็นคู่ครอง แต่นางไม่ได้หัวเราะ ไม่ได้ขัดขืนอะไร นางแค่ยิ้มเงียบเดินไม่พูดอะไร แล้วรำต่อไปอย่างเดียว รำทุกวัน รำไปเรื่อยๆ รำจนเสียงพิณดังก้องอยู่กลางป่าลึก แต่ใจลึกๆของนางมโนรานั้น ยังมองหาท้องฟ้า บางตำนานเล่าว่า นางกลับขึ้นฟ้าได้ในท้ายที่สุด และมีบางตำนานเล่าไว้อีกว่า เธอรออยู่นิ่งๆที่ตรงปลายสะพานไม้ไผ่อยู่อย่างนั้น ยังไม่เคยจากไปไหนเลยสักครั้ง และยังมีบางตำนานเล่าอีกว่า เสียงระฆังเล็กๆที่ดังเบาๆตอนลมพัด คือเสียงตอนรำของนาง ที่นางยังรำไม่จบ และยังคงรำต่อไป